ผมช่วยอยู่พี่
ไอ้เหี้ยขี้โกงจัดเลยขี้โกงจริง มาดิเหี้ยเฮดดี้เออแล้วไงวะแล้วไงวะกูยืนตีมึงอ่ะ
เฮีย ทีโบแม่งี้
ไอ้เห ยจริงว่ะของจริงว่ะเนี่ย
พวกกูโดนแบน
เราแบนออกจากเซิร์ฟเวอร์ถาวรไอ้เหี้ย ตอนนี้ที่เรา
โอ้เย็ดแม่มเย็ดแม่ม
ไอ้เหี้ยมันสาย summon อีกแล้วอ่ะ
ไอ้เชี่ยสายสมอน
มึง summon เหี้ยอะไร
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
มึง summon อะไรฮะ
ไอ้เชี่ยไอ้ยังไม่โคตรโหดเลย ทำไมแม่มันโทรมา เฉย เฮ้ย โดนดูดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เชี่ยเอ้ย ผมคุยกับพี่ทางกระแสจิตเลย
นะ เข้าใจแล้ว
Two, three, four.
โอ้ยมึงเข้ามาทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนกลยุทธ์ เปลี่ยนกลยุทธ์แล้วไงวะ
หายแล้ว
ดอทอยู่ไหมเนี่ยอ่า
เอ้ยอ๋อ
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้แบบกูกดเร็วไปกูเผลอกดเหรียญใส่มันด้วยเนี่ย
เฉย
กดทุกอย่างเลย เหี้ยมันเอาจริงแน่รอบหน้าแม่งเปลี่ยนกลยุทธ์มันวิ่ง
ผมซื้อทุกอย่างในร้านค้าแล้ว
แม่งวิ่งมาต่อยกูคนแรกเลยเมื่อกี้วิ่งมันเปลี่ยนกลยุทธ์อะมันไม่ได้วิ่งมันวิ่งใส่มันไม่ได้วิ่งใส่ตอนวิ่งใส่พี่เว้ยแม่งจะมาเอากูเนี่ย
ผมแดกยามาเต็มร้านเลยพี่
เอาพี่กินหมดทุกขวดเหมือนกัน
โอ้ยเชี่ยมึงเอาบอทกูไปทำไมเอาต้องบอท
โอ้ โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาโอ้ ชิดตัวมึงหนาจังอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิวชิวชิวแล้วจะเป็นแค่ชนะแล้วโว้ย
ชิวชิว เฮ้ยมึงทำอะไรอะอย่าไปยุ่งกับกู อย่าไปยุ่งกับกู สวยพี่สวย
เชี่ยโคตรเจ๋งไอ้สัตว์ทีโว่อะทีโว่จริงนะเนี่ย